This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเริ่มคลี่คลาย แต่วิกฤตประเทศไทยยังไม่จางหาย เศรษฐกิจถดถอย ความเหลื่อมล้ำที่ถ่างมากขึ้น ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีวันหวนกลับ ก่อนทุกอย่างจะสายเกินแก้ ขอชวนฟังเสียงจากต่างมุมมอง ทั้งภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา ประชาสังคม คนรุ่นใหญ่ คนรุ่นใหม่ ในงาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบเอ็ด The Great Reform Thailand's Tipping Point for a Sustainable Future วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับฟอรัมที่ครอบคลุมทุกประเด็นเร่งด่วน ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง เทคโนโลยี สังคม สิ่งแวดล้อม การศึกษา เพื่อค้นหาอนาคตของประเทศไทยที่ทุกคนอยากเห็นร่วมกัน เปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บัตรราคา สามพันเก้าร้อย บาท พิเศษสำหรับ Early Bird ซื้อบัตรภายในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาท ซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major และ Counter Service ทุกสาขา
ประวัติศาสตร์ แปด นาที Brand Journey ในวันนี้ครับ จะมาคุยถึงแบรนด์เครื่องกีฬาที่ถือได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกในเวลานี้นะครับ ซึ่งก่อตั้งมาปีนี้ ครบรอบปีที่ ห้าสิบ แล้ว ถ้าเกิดใช้คำว่าเป็นแบรนด์ของ Nike Incorporation นะครับ ย้อนกลับไปครับในต้นศตวรรษที่แล้วก็คือศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นยุคที่ความนิยมในเรื่องกีฬานั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดทีเดียว แบรนด์ชื่อดังในโลกกีฬาที่เติบโตมาในช่วงนี้นะครับ เช่น Adidas Puma ในเมืองแฮโซเกนอัลรัชในแคว้นบาวาเรียประเทศเยอรมัน ก็เกิดขึ้นในช่วงนี้เช่นเดียวกัน แบรนด์เสื้อผ้าฟุตบอลชั้นนำอย่าง Umbro ก็เกิดขึ้นในช่วงนี้เช่นเดียวกันด้วย หลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ ญี่ปุ่นครับกลายเป็นแบรนด์ที่มีการพัฒนาอุตสาหกรรม และให้กำเนิดรองเท้ากีฬาชื่อก้องโลกก็คือ Onitsuka Tiger ซึ่งแบรนด์นี้ครับกลายเป็นแบรนด์ที่โด่งดังไปถึงสหรัฐอเมริกากันด้วย เพราะว่าทหารอเมริกันที่ไปประจำการที่ญี่ปุ่นในเวลานั้น ต่างก็หิ้ว Onitsuka Tiger กลับไปที่บ้านเกิดคนละหลายหลายคู่เช่นเดียวกัน หลายท่านจะถามว่าเราพูดถึงแบรนด์ Nike แบรนด์อเมริกันทำไมจำเป็นต้องมีการพูดถึง Onitsuka Tiger กันด้วย เพราะผมกำลังจะพูดว่า Onitsuka Tiger คือจุดกำเนิดของ Nike นี่แหละครับอ่ะย้อนกลับไปที่ในสหรัฐอเมริกากันบ้างครับ ถ้าเกิดว่ามีการถามว่าก่อนการถือกำเนิดของ Nike แล้ว แบรนด์เสื้อผ้ากีฬาชั้นนำของอเมริกันคือแบรนด์อะไร ถามคนอเมริกันกันเองก็ยังต้องหันหน้ามองกันแล้วบอกว่านั่นสิ I ไม่รู้ หลายคนก็ตอบมาพออ้อมแม่ว่าน่าจะเป็น Converse ถูกต้องครับ Converse ถือเป็นแบรนด์ดังนะครับของอเมริกาในเวลานั้น แต่ว่าครับในยุคนั้นเองยังไม่มีแบรนด์ดังที่สามารถที่จะมาต่อกรกับ Adidas Nike ได้แม้แต่แบรนด์เดียว ถึงแม้ว่าอุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะอุตสาหกรรมการผลิตรองเท้านั้นจะเติบโตและมีพัฒนาการที่ใหญ่โตกันมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ กันแล้ว ดูง่ายๆนะครับแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากเช็กอย่างบาจายังจำเป็นต้องไปดูการผลิตรองเท้าที่สหรัฐอเมริกากันด้วย คงจะไม่มากจนเกินไปหากจะบอกนะครับว่าจุดเริ่มต้นของแบรนด์กีฬา Nike ที่กลายเป็นหน้าเป็นตาของอเมริกันนั้นกลายเป็นแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและได้รับแรงบันดาลใจจากผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นนั่นเอง เราพาทุกคนครับเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยโอเรกอนรัฐที่อยู่ฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งแปซิฟิกของอเมริกากันก่อนครับ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับในทศวรรษที่ หกสิบ และ เจ็ดสิบ นักกีฬาของมหาวิทยาลัยโอเรกอนตระหนักถึงการมีรองเท้าดีๆใส่เพื่อแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยรวมถึงการที่จะพานักกีฬาของตัวเองนั้นเข้าไปคัดเลือกทีมชาติ ในเวลานั้นครับ Phil Knight นักวิ่งของมหาวิทยาลัยโอเรกอนและโค้ชของเขาที่มีชื่อว่าบิล บาวเวอร์แมนครับ ได้มีการคิดว่ารองเท้ากีฬาที่พอมีและค่อนข้างดีที่พวกเขาได้เคยเห็นก็คือแบรนด์รองเท้าที่มีชื่อว่าโอนิซึกะไทเกอร์ครับ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ Phil Knight บอกว่า อย่ากันนั้นเลยในเมื่อเราชอบ เราเดินทางไปญี่ปุ่นและไปคุยกับคนญี่ปุ่นดีไหม ว่าเราอยากที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายแห่งเดียวของรองเท้าโอนิซึกะไทเกอร์ในสหรัฐอเมริกา จากนั้นครับ Phil Knight สะพายเป้และเดินทางไปยังญี่ปุ่นในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวเพื่อที่ไปเจอกับมิสเตอร์โอนิซุกะ เพื่อขอให้ตัวเขาและบิลบาวเวอร์แมนนั้น ได้นำเอารองเท้าโอนิซุกะไทเกอร์มาขายในสหรัฐอเมริกา ทางด้านญี่ปุ่นครับยอมโอเคกันด้วย โดยที่บริษัทที่สองคนนี้คือ Phil Knight และบิลบาวเวอร์แมนได้มีการก่อตั้งขึ้นก็คือบริษัทอันเป็น original ของ Nike มีชื่อว่า Blue Ribbon Sports หรือว่า บี อาร์ เอส มีการจดทะเบียนบริษัทชื่อ บี อาร์ เอส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กันด้วย ในปีแรกครับพวกเขาสามารถขายโอนิซุกะไทเกอร์ได้ หนึ่งพันสามร้อย คู่มีรายได้ แปดพัน เหรียญสหรัฐอเมริกา สองปีต่อมาครับพวกเขาบอกญี่ปุ่นบอกว่ามีรองเท้าอะไรไซส์พวกเราใส่ได้เอามาขายให้หมดพวกเขาได้มาเท่าไหร่ขายจนหมดภายในเวลาอันสั้นปีต่อมาเขาขายได้ สองหมื่น เหรียญสหรัฐ รองเท้าเขาเป็นที่นิยมจนจะต้องมีการขยายสาขาไปอย่างแคลิฟอร์เนียและข้ามฟากไปอยู่ฝั่งนิวอิงแลนด์ที่แมสซาชูเซตส์กันด้วย พวกเขาขายรองเท้าได้ครับส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าคนอเมริกันนั้นชอบเล่นกีฬาแต่หันหน้ามองกันแล้ว พวกเขาไม่มีแบรนด์รองเท้ากีฬาในบ้านตัวเองจำเป็นต้องนำเข้ามาจากเยอรมันและบางส่วนมาจากญี่ปุ่น สำหรับแรงบันดาลใจของ Phil Knight ในครั้งนั้นเขามองครับว่า ในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ และ เจ็ดสิบ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาจากญี่ปุ่น มีมาตรฐานและคุณภาพไม่แพ้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากยุโรปหรือแม้กระทั่งผลิตขึ้นที่อเมริกากันด้วยครับ ต่อมาสัญญาระหว่าง Onitsuka Tiger กับ Blue Ribbon Sport กำลังจะหมดลงในช่วงต้นทศวรรษที่ เจ็ดสิบ พวกเขาทั้งสองคนคือ Phil Knight และ Bill Bowerman จึงมองว่าเราใช้วิธี reverse engineer เอารองเท้าที่เราได้มาแล้วแกะออกเป็นชิ้นๆ และดูไหมว่าพวกเขาผลิตยังไง จนกระทั่งที่สุดพวกเขาตัดสินใจว่าเขาจะมีการผลิตรองเท้ากีฬาด้วยตัวของเขาเอง แต่ว่าเขายังตกลงกันไม่ได้ว่าแล้วเขาจะใช้ชื่อแบรนด์อะไร คุยกันไปคุยกันมาในบริษัทครับ จึงมองว่าเราตั้งชื่อบริษัทที่มีชื่อว่า Nike บริษัท Nike นั้นมาจากชื่อเทพีแห่งชัยชนะของกรีก ถามว่าดังขนาดไหนก็ดังขนาดที่ว่าหลังเหรียญโอลิมปิกก็จะมีรูปเทพีแห่งชัยชนะหรือเทพี Nike นี่แหละครับ โดยหลังจากนั้นเขามองว่าลำพังแค่ชื่อนั้นไม่เพียงพอ เราอยากที่จะหาโลโก้ที่แปะเอาไว้บนรองเท้าของเรา ก็เลยเดินทางจากมหาวิทยาลัยโอเรกอนไปยังมหาวิทยาลัยเพื่อนบ้านก็คือ Oregon State University ไปยังภาควิชาการออกแบบ ซึ่งได้พบกับอาจารย์ที่มีชื่อว่า แคโรไลน์ เดวิดสัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยที่ขอให้แคโรไลน์นั้นออกแบบสัญลักษณ์ แคโรไลน์ก็ออกแบบขึ้นมาหน้าตาคล้ายๆกับเครื่องหมายถูก ที่ก็เรียกกันว่าเครื่องหมาย swoosh สองคนนี้มองหน้ากันแล้วบอกว่า อืม สวยดีใช้ได้ แล้วก็จ่ายเงินให้กับดีไซเนอร์ท่านนั้นคือแคโรไลน์เดวิดสันไป สามสิบห้า เหรียญสหรัฐ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเอามากๆ แบรนด์ Swoosh นี้ได้รับการจดทะเบียนการค้าและลิขสิทธิ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นแหละครับ สำหรับกุญแจดอกสำคัญของ Nike ครับ คือการตระหนักนะครับว่าแบรนด์ของเขานั้นไม่ใช่แค่แบรนด์รองเท้าเสื้อผ้ากีฬาที่พุ่งเป้าเฉพาะคนเล่นกีฬา แต่จะต้องเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าแฟชั่น ที่แม้แต่คนที่ไม่ได้เล่นกีฬาก็ยังอยากที่จะสวมใส่กันด้วย ความน่าสนใจของ Nike ครับ Nike เติบโตทุกวันนี้ได้ เพราะว่าพวกเขาต้องการที่จะขยายตัวจากรองเท้าวิ่งไปสู่กีฬาประเภทอื่นๆกันด้วย เช่น บาสเกตบอล อเมริกันฟุตบอล และกีฬาอเมริกันอีกหลากหลายประเภท พูดง่ายๆ แทบจะทุกสาขากีฬาต้องมีสินค้าของ Nike กันด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ไม่ได้ให้ความนิยมในกีฬาฟุตบอลหรือว่า soccer แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งสองคนคือ Phil Knight และบิล บาวเวอร์แมนมองว่ากีฬา soccer หรือฟุตบอลนั้นเป็นกีฬาที่มีศักยภาพและมีโอกาสทางธุรกิจอีกมากมายครับ พวกเขามีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล ทีมแรกที่ Nike ให้การสนับสนุนก็คือทีมฟุตบอล Oregon Timbers จากนั้นเขามองว่าตลาดสหรัฐนั้น soccer เป็นกีฬาที่ไม่รับความนิยมมากนักสักเท่าไหร่ เขาเลยมองไปทางยุโรป ตลาดที่พวกเขาไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่เลยสำหรับทีมฟุตบอลทีมแรกที่พวกเขาให้การสนับสนุนชุดกีฬาก็คือทีม Sunderland ในทศวรรษที่ แปดสิบ นั่นเองสำหรับนักเตะคนแรกในยุโรปครับที่มีการเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการของแบรนด์ Nike แบรนด์อเมริกาประเทศที่ไม่ได้เล่น soccer สักเท่าไหร่ ชายคนนั้นเป็นชาวเวลส์ครับ ที่มีฉายาว่าเพชฌฆาตติดหนวด สังกัดทีมลิเวอร์พูลนั่นก็คือ Ian Rus ในปลายทศวรรษที่ แปดสิบ หลายคนมักจะงงเสมอครับว่า Ian Rus ใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรอ่ะเห็นสัญลักษณ์สวูชแต่ก็ไม่เชื่อว่า Nike แบรนด์ดังของอเมริกาที่มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี เขาจะเข้ามา active ในวงการฟุตบอลที่ยุโรป พวกเขาเดินหน้าครับ ในการสปอนเซอร์ทีมในยุโรปอย่างต่อเนื่องกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นทีมที่ณเวลานั้นมีอายุไม่มากนัก อย่างเช่น พี เอส จี หรือ Paris Saint-Germain ในปลายทศวรรษที่ แปดสิบ จนถึงต้น เก้าสิบ จนวันนี้ทีมนี้ พี เอส จี กลายเป็นทีมระดับชั้นนำของโลก ก็ยังคงใช้แบรนด์ Nike เท่ากับเป็นการใช้แบรนด์ชั้นนำนี้ต่อเนื่องยาวนานมากว่า สาม ทศวรรษแล้ว อีกหนึ่งทีมครับที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับแบรนด์พวกเขา ก็ได้แก่ทีมดาวรุ่งแห่งบุนเดสลีกาที่มีชื่อว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ หรือเสือเหลืองแห่งแคว้นนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลีย ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้กลายเป็นแชมป์ยุโรป และได้ปักธงให้กับ Nike ในเวทีฟุตบอลสโมสรของยุโรปได้มากขึ้น สำหรับในฟุตบอลระดับชาติแล้ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ สหรัฐอเมริกา ประเทศที่ไม่นิยม soccer ซะเลย เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกครับ และในปีนั้นแม้แต่เจ้าภาพสหรัฐอเมริกาก็ใช้แบรนด์ Adidas ของเยอรมัน ดังนั้นในครั้งนั้นไม่มีทีมแม้แต่ทีมเดียวเลยที่มีการสวมเสื้อ Nike เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าเป็นฟุตบอลโลกที่ไม่มีประมุขของประเทศเจ้าภาพไปร่วมทั้งพิธีเปิดและพิธีปิด เพราะบิลคลินตันไม่ได้ร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดหรือพิธีปิด ส่งรองประธานาธิบดีก็คืออัลกอร์ครับ มาเป็นผู้มอบถ้วยให้กับคาร์ลอสดุงกากัปตันทีมชาติบราซิลแชมป์โลกในเวลานั้น แต่ด้วยวิสัยทัศน์ของ Nike เขามองอยู่ห่างๆ แล้วมองว่านับแต่นี้เขาจะต้องเข้าไปเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทีมชาติดังๆระดับโลก Nike จะได้สามารถปักหมุดในกีฬา soccer หรือฟุตบอลได้มากขึ้นกันด้วยครับ และหลังจากนั้นพวกเขาได้เลือกที่จะ bidding ในการเป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักทั้งทีมชาติบราซิล และทีมชาติอิตาลีที่หันมาใส่ Nike หลังจากจบศึกฟุตบอลโลกไปแล้ว อีกหนึ่งเกียรติประวัติระดับโลกของฟุตบอลก็คือโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่แอตแลนตาเป็นเจ้าภาพ ในครั้งนั้นทีมแชมป์โอลิมปิกคือไนจีเรีย ที่สวมใส่ชุดแข่งขันของ Nike อันเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Nike ในเวทีฟุตบอลของโลกด้วย อีกหนึ่งอย่างในพัฒนาการของ Nike ครับในวงการฟุตบอลก็คือในปี สองพันเจ็ด ครับที่ Nike ใช้งบประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า ล้านปอนด์ในการเข้าซื้อหุ้นของบริษัทกีฬาชื่อดังของอังกฤษก็คือ Umbro ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชุดกีฬาอันเป็นตำนานของอังกฤษ ณ เวลานั้นราคาหน้ากระดานหุ้นของ Umbro อยู่แค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เพนนี แต่ Nike ตัดสินใจที่จะเข้าไปซื้อในราคาหุ้นละ หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบสาม เพนนี หลายฝ่ายมองว่าราคานั้นมันสูงเกินไป Nike ต้องการทำอะไรกับแบรนด์ที่เป็นตำนาน แต่ยอดขายติดตัวแดงมาตลอดหลายปีแล้ว อันที่จริงเป้าที่แท้จริงของ Nike ไม่ใช่ Umbro ครับ แต่คือทีมที่ Umbro ให้การสนับสนุนอยู่ และนั่นก็คือการเข้าไปสนับสนุนทีมชาติอังกฤษ หรือสิงโตคำราม พวกเขามองว่าถ้าหากว่าพวกเขารอ Umbro หมดสัญญากับสหพันธ์ฟุตบอลอังกฤษ และ Nike เข้าไปร่วมประมูล Nike ก็คงจะใช้เงินมากมายมหาศาลกว่าที่จะชนะการประมูลในครั้งนั้น ดังนั้นพวกเขาคิดแล้ว ถ้าหากเข้าไปเทคโอเวอร์ Umbro ที่ยังมีสัญญากับ เอฟ เอ หรือสมาพันธ์ฟุตบอลอังกฤษอยู่หลายปี น่าจะคุ้มค่ามากกว่า หลังจากที่ Nike ครับเข้าเทคโอเวอร์ Umbro เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อังกฤษยังคงใช้ Umbro ต่อไประยะสั้นๆ ก็คือในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้ และฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง ที่จัดขึ้นที่ยูเครนและโปแลนด์ หลังจากนั้นครับ ทีมชาติอังกฤษหันมาเปลี่ยนการใช้แบรนด์จาก Umbro เป็นแบรนด์ Nike เพราะถือว่าเป็นการเปลี่ยนสปอนเซอร์ภายในกันเองของบริษัท ไม่จำเป็นต้องมีการทำกระบวนการใหม่ในการทำสัญญากับสมาพันธ์ฟุตบอลอังกฤษ ก็มีความหมายว่า Nike สมหวังด้วยการเข้าไปเป็นสปอนเซอร์ของทีมชาติอังกฤษ มีสัญลักษณ์ swoosh บนเสื้อทีมชาติอังกฤษ ผ่านการเทคโอเวอร์บริษัท Umbro นั่นเอง ซึ่งถือได้ว่าทีมชาติอังกฤษเป็นทีมที่มีมูลค่าการตลาดสูงลิ่ว การได้มีสัญลักษณ์ swoosh บนหน้าอกของนักเตะทีมชาติอังกฤษเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อ Nike มากๆ หลังจากที่พวกเขานำเอาตรา swoosh ไปติดบนแผ่นอกของนักเตะทีมชาติอังกฤษแล้ว ตุลาคมของปีเดียวกันครับ คือปี สองพันสิบสอง พวกเขาสมประสงค์แล้ว ประกาศขายบริษัท Umbro แบรนด์ตำนานของอังกฤษให้กับ Iconics Brand Group Incorporated ในราคา สองร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ มีความหมายว่า Nike สมใจได้ทีมชาติอังกฤษแล้ว และขาย Umbro ออกไปในราคาที่ต่ำกว่าที่ซื้อมาราวๆ หนึ่งในสาม แต่โดยรวมถือว่าคุ้มค่ากันแล้ว ปัจจุบันครับ Nike เป็นบริษัทเครื่องกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ Market Capitalization หรือว่ามูลค่าตลาด หรือในแง่ของ Market Share คือส่วนแบ่งตลาดกันด้วย ล่าสุดขณะที่นักลงทุนสาย วี ไอ หรือ Value Investor รุ่นลายครามวัย เก้าสิบเอ็ด ปี อย่าง Warren Buffett ยังบอกว่า Nike คือหนึ่งในสามบริษัทที่เขาเลือกลงทุน ถึงแม้ว่า พี อี Ratio จะสูงกว่า Adidas คู่แข่งจากเยอรมันอยู่ก็ตามแต่ เพราะอนาคตของ Nike นั้นสดใสอยู่อีกมากทีเดียว และนี่คือประวัติศาสตร์ ห้าสิบ ปีของ Nike แบรนด์ที่น่าสนใจ เพราะไม่ว่าโลกนี้จะเกิดวิกฤตอะไร ยอดขายของ Nike เติบโตตลอดต่อเนื่อง เพราะคนในโลกปัจจุบันรักการเล่นกีฬามากขึ้นทุกวันทุกวันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.